สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆนะครับมาเชื่อมสแตนเลสนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ครับ ครับก็ไปดูกันเลยครับว่าไฟไฟวันนี้ตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบครับไฟหนึ่งร้อยยี่สิบ ตู้เชื่อมก็เป็น N High Tonic นะครับ นี่ครับ ดูแก๊สครับแก๊สนะครับ แก๊ส นี่ครับ กดอันไหนเพื่อน นี่กดเลย ครับในการเชื่อมนะครับ ความหนา ของสแตนเลสนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ในกรณีนี้นะครับเราจะ เติมลวดนะครับเบอร์ หนึ่งจุดหก นะครับ ครับนะครับ อ่านี่คือเชื่อมมาแล้วนะครับในการเชื่อมเราต้องเว้นระยะห่างไว้แล้วก็เข้าไปเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับเราจะแต้มไว้ เราจะไม่ เชื่อมลากยาวเลยนะครับเพราะว่าความหนาของสแตนเลสนั้นมันมีความบางครับมันจะทำให้ อ่าความร้อนสะสมสะสมใน ในแบบ ในเนื้อชิ้นงานนะครับก็จะทำให้สแตนเลสของเราบิดนั่นเองนะครับ ครับ มาในการเชื่อมนะครับแล้วก็ การวางหัวนะครับแล้วก็จะ ประมาณนี้นะครับในการเติมลวดครับ แล้วก็แต้มไปเรื่อยนะครับ ไปจมเลยครับ ไปต่อจากนี้นะครับ มือใหม่เดินช้าๆก็ได้นะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับ โฟกัสไหม นี่ครับ อ่า สีก็จะขึ้นอยู่กับการปรับไฟนะครับปรับแก๊สด้วย แก๊สก็ต่ำกว่าเก้านะครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่เข้ามาชมแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ